รวมข่าวฮาของประเทศไทย เด็กป.6 ต่อยเพื่อนบาดเจ็บสาหัส อ้างทำภารกิจชิงพลังไททันบรรพบุรุษ อ่านข่าวอยู่เลย หนุ่มแอบขโมยเงินตู้บริจาควัดอ้างพระพุทธรูปทำมือ โอเคโยม เหลือจะเชื่อสาวต่อแถวรอตรวจโควิดนาน2 ชั่วโมง ก่อนจะรู้เป็นแถวร้านขายไก่ย่าง ร้านตกใจกลัว หมาแยกเขี้ยวใส่จะไล่กัด ที่แท้ หมาแค่ฟันเหยิน เหี้ย ไม่ปล่อยเวลาสูญเปล่า สองหนุ่มเมาตกสะพานจมโคลนเก็บหอยแมงภู่รอกู้ภัย เป็นผู้ประสบภัยเลยทีเดียว ความเมาเป็นเหตุชายชาวตุรกีเข้าร่วมภารกิจตามหาคนหาย ก่อนจะพบว่าเป้าหมายที่หายไปคือตัวเขาเอง <laughs> อะไรวะเนี่ย คือ ภารกิจตามหาคนหาย <laughs> เหี้ยหาตัวเอง สั่งเต็นท์ออนไลน์หวังกางนอนกับแฟน <laughs> อะไรอะ โป้งเดอะซันยืนยันไม่ใช่แม่แตงโม What? กองฉลากแจ้งคนหมุนไม่ใช่เปิ้ล นาคอน แล้วมันหน้าอย่างหลอนเลย ไม่แน่จริงไม่มาหรอก จอมขมังเวทลองวิชาล่องหนแก้ผ้าเดินเข้าห้างกลางดึก จอมขมังเวท หนุ่มยโสธรถูกลอตเตอรี่แดก40 ใบงงสุดๆ ฮะ <laughs> ฮะ คือ ดีใจจนแดกลอตเตอรี่นะ สาวทะเลาะเพื่อน จ้างรถแห่20,000 บาทไปด่าเพื่อนหน้าบ้าน10 นาที
Huh?
อะไรเนี่ย <laughs> มึงต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน ต่างประเทศ จุดจบป้าสายเผือกแอบฟังข้างบ้านหัวติดคาประตูเหล็กดัด5 ชั่วโมง ต้องหาคนมาช่วยเอาออก โอ้ชิ โอ้ my god โอ้ ความเผือกนี่มัน สุดงงก็นึกว่าคิดสั้น ปีนเสาสัญญาณหาขึ้นปั่นลอตเตอรี่ เอ้ยปั่นสล็อต เรียบร้อย นี่ก็เกิน โดนทุบรถที่อเมริกา บิลกิน โดนทุบกระจกรถที่อเมริกาบอกขโมยได้หมดยกเว้นความเท่ เหี้ยอะไรครับเนี่ย โอ้โห เหลือจะเชื่อ แดดประเทศไทยก็แรงเกิน เกือบแตะหดจาก 44 เหลือ 36 เชี่ยโคตรโหด กินเหล้าคุยถูกคอกรีดแขนสาบานเป็นพี่น้อง สุดท้ายเลือดไหลไม่หยุดเรียกกู้ภัยช่วย โอ้ my god ในชีวิตจริงก็มีนะฮะ ดีไม่ทำอย่างอื่น ดีไม่กรีดอย่างอื่น จักรยานยนต์ล้มเพราะผีบังตา บอกกู้ภัยให้ช่วยผีด้วย บาดเจ็บเหมือนกัน <laughs> อี หนักใจเลยกู้ภัย จบข่าวนะฮะ